ครับสวัสดีครับพี่น้องชาว YouTube ช่องพี่อึกผ้ามวล มื้อนี้พี่อึกก็ได้ เป็นขนมปังเป็นนี่นะครับเป็น ขนมปังเป็น นี่นะครับ มาให้ปลาเอาครับพี่น้อง มาเลี้ยงไม่ให้อาหารปลาเรายังมาเศร้าครับปลาปลาบอยครับ มีอาหารก็มาหาครับ ปลาหลายครับ พี่น้อง ปลาหลายกัน ไม่ค่อยมีอาหารครับก็เลย ได้นี่นะครับได้เงี้ยได้หยังมากอะ ไม่ครับ คุณครับ ยังมาเศร้าก็จะมาออกันอยู่นี่ครับหลายครับ คอยมีคนเอาอาหารมาให้ครับพี่น้อง พี่เอกก็ได้อาหารมา มาให้คือเก่าครับ ปลา เออัดปลาหลายครับบ่มีคนมาให้คอยให้อาหารกะ พี่เอกกับมี อาหารได้อาหารใน ของอยู่ไอ้ นี่นะครับ ขนมปังพวกไม่ได้ขนมปังแน่ได้เส้น อันนี้แน่มาให้มันครับ ถ่ายคลิปให้พี่น้องเมืองครับ พี่น้อง เอฟ ซี พี่อึกพามวลเมือง อาหารปลาคือเก่าครับพี่น้อง ปลาหลายครับปุ่น บ่อนบัวบะโอบะอยู่มุมนี่ครับเสาว่าเคยได้กินกันมาถาครับ ไทยผู้เดียวคือเก่าครับบ่มี ลูกมือ อยากสั่นได้เด้อพี่น้องเลย เดียวคือเก่า ได้มาให้อาหารปลาก็บ่มาครับ อันนี้เป็นสินสปาเกตตี้ครับนี่ ปลาหลายครับ อะไรที่ดูติ่งๆแท้ นี่ขนมปังครับพี่น้อง ครับ ปุปะปุปะเลย อ่ะ โอ้ โอ้ ครับ ปัวปะปะเลยครับปลาตะเพียนครับ ย่างกัด อยากสั่นเลยเด้อพี่น้องเลย ผู้เดียว ว่านก็ไปหางมหอยบ่ได้ครับ หอยว่าน ปลาสวายไงครับ นี่มันต้องเป็นแผ่นนะนี่ มันขนมปังนี่มันมักกินดี บรรยากาศดีครับยามมื้อเช้าแดดแซมครับ ช่วงนี้ก็แดดร้อนครับพี่น้อง ปลาตะเพียนเออ ปลาตะเพียนครับ ตะเพียนปลาสวายปลานิ่น บรรยากาศครับ แดดแซมครับมื้อนี้ มันปังมากว่าให้ปลาคือเก่า เพี้ยนหลายครับ เพี้ยนหน่อย ไข่แถวๆนี้มันกันนะใกล้ๆมันกันนะ หลายครับ ก็มีคนมาให้ปลาก็ เป็นแผ่นเอียงวะเนี่ย แผ่นข้าวเขียบโอ้ขนมปัง ข้าวเขียบ อยู่น้อยๆคือปลาตะเพียนครับ ตรงกลางก็เป็นปลา พวกสวาย เต่าพี่น้องผุนนี้ต้องหัวลอยมาละเต่าผุน เต่าครับ เห็นป่ะพี่น้อง เต่าครับ ลอยมาแล้วครับ โอ้หมดแล้วเว้ย หมดแล้ว ก็มีอาหารก็มาหา อาหารกินครับเต่า ที่อึกได้ขนมปังเลย นี่ครับ ใกล้ๆนะครับ ปะปะเลย แล่นใส่ปะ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 เลยนี่ครับพี่น้อง เป็นขนมปังจังไหนวะนี่ครับนี่ ทางแผ่นคือเขาเขียบเขาเขือบนี่บ่ ตะเพียนครับ เออ ขา ผู้เดียวก็อยากสั่นนะเด้อพี่น้อง มีขาตั้งกล้อง ให้พี่ให้น้องมึงครับ ปังครับ เพี้ยนครับ โอ้สวายไง ปลาตะเพียนครับ หลาย ยังเศร้ามาออกกันอยู่นี่นะครับ เที่ยงมากับบ่ค่อยมีหรอกครับเที่ยวนี้ ครับ เพียน ทางฟังมีตะเพียนครับ พูน ไปหวายครับ คือนี่อย่าง แป้งสาลีโอ้เป็น แป้งสาลีครับเฮ็ด เป็นคือขนมข้าวเขียบเขานี่วะพี่น้อง ย่างไฟนี่เนาะ หมดแล้ว ครับ เสาเย็นๆหมุนครับโอ้ตัวใหญ่บ่อนบัวบ่อย ปลาสวายครับปุ่นปลาสวายครับ ถ่ายบรรยากาศพี่น้องมึงครับยามมื้อเช้าครับ แปดเก้าโมงเช้าแดดแจ่มๆครับพี่น้อง อากาศดีๆเย็นๆ ครับ น้องเก่าห้องนี่แหละ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ ช่องพี่ภาพมวลได้เด้อพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ไว้ส่ำนี้สักก่อนพี่น้อง คลิปหน้าว่ากันใหม่ครับสวัสดีครับ